อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 โอเลกุนนาร์ โซลชาออกโรงพูดถึงเอริค เทนฮากกับภารกิจการพาปีศาจแดงกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง โอเลกุนนาร์ โซลชาอดีตผู้จัดการปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยกให้เอริค เทนฮากกุนซือปีศาจแดงคนปัจจุบันเหมาะสมที่สุดแล้วในภารกิจกอบกู้ซากความล้มเหลวของสโมสรแม้ผลงานของฤดูกาลนี้ จะออกไปในเชิงทรงกระสุดมากกว่าการพัฒนาก็ตาม ผมรู้ชัดเจนว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับอะไรทั้งในช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่ยากลำบาก เราต้องการขึ้นสู่จุดสูงสุดอีกครั้งและผมหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นกับเอริก โซลชายังถูกถามเกี่ยวกับแผนงานของสโมสรภายหลังการเข้ามาของเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์ซึ่งเขากล่าวว่า เราต้องเคลื่อนไหวตามกรอบเวลาแล้วในขณะนี้ต้องมีบางอย่างเกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะเป็นการปรับปรุงหรือการสร้างสนามแห่งใหม่มันก็ต้องทำเพราะเราจะล้าหลังหากเราอยู่ที่เดิม แฟนบอลคงเสียงแตกอย่างแน่นอนเพราะประวัติศาสตร์เป็นสิ่งสำคัญแต่เราเองก็เคยผละจากเดอะคลิฟสนามฝึกซ้อมเก่าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของยูไนเต็ดและบัตบี้เบบเพื่อไปยังแคริงตันมาแล้ว มาครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องสร้างสนามแห่งใหม่ขึ้น โรมาโน่เผยแมนยูเล็งมอบสัญญาใหม่หลังแข้งดาวรุ่งหลังฟอร์มโดดเด่นกับสโมสร ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังอิตาเลียนออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษวางแผนที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับคอบบี้ไมนูกองกลางมากพรสวรรค์ในเร็วๆนี้ โรมาโน่กล่าวว่า คอบบี้ไมนูเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์ดีที่สุดในโลกและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตำแหน่งกองกลาง มากซะจนแมนยูกำลังเตรียมเสนอข้อสัญญาใหม่ให้กับเขา แต่มันไม่ใช่สถานการณ์เร่งด่วน ดังนั้นปีศาจแดงจึงไม่ถูกบังคับให้ทำการเจรจาโดยเร็วที่สุดแต่พวกเขาต้องการจัดการให้มันเสร็จสิ้นภายในปี 2024 เพราะสัญญาปัจจุบันของนักเตะยังมีอีกยาวพวกเขาอยากให้คอบบี้เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของทีมทั้งในปัจจุบันและอนาคต เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์อย่างยอดเยี่ยมและสมควรได้รับเงินเดือนที่มากขึ้นแต่การที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นผู้เล่นคนสำคัญของยูไนเต็ดก็สำคัญไม่แพ้กัน ดาวเตะวัย 18 แจ้งเกิดในซีซั่นนี้ได้อย่างน่าประทับใจลงเล่นให้กับแมนยูไปแล้วรวมทุกรายการ 16 นัดซัดไป 2 ประตู เอริค เทนฮากคลายข้อสงสัยทำไมฟานเพอร์ซี่โผล่สนามซ้อมแมนยู เอริค เทนฮากออกมาเปิดเผยสาเหตุที่โรบิน ฟานเพอร์ซี่อดีตกองหน้าชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งล่าสุดปรากฏตัวที่สนามซ้อมของแมนยูเมื่อสัปดาห์ก่อน เรายินดีต้อนรับอดีตผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดทุกคนอยู่แล้ว และเราต้องการที่จะช่วยพวกเขา เราช่วยเหลือพวกเขาในเรื่องของการอบรม Pro License และการได้เรียนรู้มันเป็นเรื่องดีที่มีเขาอยู่กับเรา ผมหวังว่าเขาจะได้รับข้อมูลมากมาย ที่จะช่วยเขาได้ในอนาคต แต่แน่นอนรวมถึงเรื่องการทำให้เขาสอบผ่าน Pro License ด้วย มันยอดเยี่ยมมากที่มีหนึ่งในไอคอนของแมนยูมาที่นี่ อย่างที่ผมบอกไป เรายินดีต้อนรับอดีตนักเตะคนอื่นด้วย เราต้องการช่วยพวกเขาเหล่านั้น ผมคิดว่าเรามีโค้ชที่มีประสบการณ์และมีความสามารถมากมายที่นี่ ดังนั้นพวกเขาสามารถเรียนรู้จากโค้ชแต่ละคน และเราก็ดีใจที่ได้ทำเช่นนี้ บรูโน่ กิมาไรส์กองกลางนิวคาสเซิลเผย มีความสุขอย่างมากกับการทำประตูช่วยทีมในเกมนัดล่าสุด สาลิกาดงบุกชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ส่งผลให้เดอะแม็กพายเก็บเพิ่มเป็น 36 คะแนนจาก 24 นัด มิดฟิลด์บราซิเลียนที่ทำคนเดียว 2 ประตูในเกมดังกล่าวกล่าวว่า การมาเยือนเพื่อลงเล่นที่นี่ไม่ใช่งานง่าย แฟนบอลของพวกเขาทำสิ่งที่แสนพิเศษ มันเป็นเรื่องที่พิเศษสำหรับผมอย่างมากในการทำ2ประตูต่อหน้าแฟนบอลพวกเรา ผมสนุกกับมันมาก ไม่เพราะผมลงเล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 หน้าที่ของผมคือการผ่านบอลและทำแอสซิสต์ วันนี้ผมเล่นในตำแหน่งเบอร์ 8 และผมช่วยทีมได้ ฤดูกาลก่อนเราเล่นนอกบ้านไม่ดีเท่าไหร่ สัปดาห์หน้ายังมีอีกหนึ่งเกมใหญ่รออยู่ เป้าหมายของเราในปีนี้คือจบพื้นที่ฟุตบอลยุโรปให้ได้อีกครั้ง